ถึงเรื่องเมาส์ขอบอกเลยว่า ผู้จัดการกระต่ายเคลื่อนไหวแล้ว งานนี้ประกาศบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนที่กำลังเป็นประเด็นฮอตทั่วโลกออนไลน์สำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร ที่โดนเมาส์หาว่าซุ่มคลอดลูกจนกระทั่งถูกเมาส์หนักว่าผู้จัดการของเธอคือพ่อเด็ก จนกระทั่งต่อมาทางน้องกระต่ายทราบข่าวแล้วไม่ได้เครียดอะไร แต่เป็นห่วงคนรอบข้าง และขอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงทีเดียวถึงเรื่องข่าวทั้งหมดในเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ออกข่าวมา และเตรียมดำเนินคดีกับเพจที่ปล่อยข่าวบิดเบือนความจริง ล่าสุดทางด้านผู้จัดการได้เคลื่อนไหวแล้ว ผ่านทาง Facebook ไพบูลย์แสงเดือน โดยระบุข้อความว่า อดใจรออีก 2 อาทิตย์นะทุกคน 13 สิงหาคมนี้ อยากรู้ อยากถาม อยากเห็น เตรียมตัวเลยจ้า ไลฟ์สดให้เบิ่ง ฟังกันคักๆ ซุมด่าก็อย่าฟ้าวด่าเบิด ฮอดมื้อมาสิบ่มีแนวเว้านำเขาเด้ จ่งไว้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่.com ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ